สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมอีกแล้ว Jansun จากช่อง Sunday นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไป ดูริมหาด ต้องบอกว่าไปดูขยะริมหาดดีกว่า ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเกาะที่มันไกลแสนไกลจาก ความเจริญนะ บอกเลยว่าเกาะนี้เนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีคนอยู่เลยนะครับ คนไทยน้อยๆคนที่จะมาถึงเท่านั้น นะอยู่เกาะ เกาะหนึ่งในภาคใต้นะครับ ก็มาอยู่ได้หลายวันละ แถวนี้เนี่ยมีขยะที่แบบว่า เยอะมาก เราจะไปดูซิว่า ขยะแต่ละอย่างเนี่ย มันจะทำประโยชน์อะไรกับเรา ได้บ้างนะครับ สมมุติถ้าเราติดอยู่บนเกาะเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ ไปดูขยะกันดีกว่า ไป เจอนี่ครับ นี่เป็นกระป๋อง อะไรสักอย่างหนึ่ง เขียนว่า ว้าโอ้โห ยาเส้น ใช่ป่ะ แตกกระจายคามือเลยทุกคน ข้างในก็ยังมีกระดาษอยู่นะ เป็นขยะที่อยู่ริมฝั่งทะเลมานานมาก อะไรก็ตามที่เป็นเศษเหล็กหรือพลาสติก อะไรที่ก็ตามที่เป็นเศษเหล็กมันจะ เป็นอย่างนี้นะครับขึ้นสนิมหมดนี่อันนี้คือกระดาษน่าเป็นยาเส้นนะ ยาเส้นนั่นแหละ ไป นี่นะครับทุกคน เรามาเจอ รองเท้า เยอะมากเลยนะเศษรองเท้าเพียบเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวให้ดู เป็นรองเท้าที่แบบว่า เก่าๆของเด็กๆอ่ะอันนี้มันจะเป็นรองเท้าเด็ก รองเท้าเหมือนกันแต่เป็นรองเท้าที่เก่ามาก มีประโยชน์ มีแต่ขยะ ดูดิครับ ขยะเต็มไปหมดเห็นไหม มองไปไหนก็มีแต่ขยะนะบนเกาะสุดยอดเลยนะครับ ไปกันต่อ นี่นะครับเรามาเจอกระป๋องอีกแล้วแต่เป็นกระป๋องที่ยังไม่แกะเลยนะ เนี่ยกระป๋องที่ยังไม่แกะเลยเก็บไว้เก็บไว้ อันนี้ผมว่ามีประโยชน์เราอาจจะได้ใช้แล้วก็เอาชีวิตรอดบนเกาะก็ได้ผมว่าข้างในมันต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราจะไปแกะดูกันว่ามันมีอะไรอยู่อันนี้เก็บไว้เก็บไว้ดีมาก แล้วก็อีกขวดนี้ ขวดนี้ก็เหมือนยังไม่แกะเลยนะเห็นฝามันปะ เนี่ย โฟกัส เห็นฝามันปะ เหมือนมันยังไม่แกะเลยนะแต่ว่าสนิมเต็มเลย อันนี้ไม่รับประกันว่ามันยังดีอยู่หรือเปล่าน่าจะเป็นเหล้านะ ไม่เอาอันนี้ทิ้งนะครับ ไปกันต่อ นี่คืออีกสิ่งที่เราเจอแล้วนะครับนั่นไงโซเน็ก นี่ไงโซเน็กของแท้นะครับแต่ว่าเก่ามาก มีรอยร้าวแล้วด้วย น่าจะใช้ไม่ได้แล้วครับ แตกแล้วมีรอยร้าวแล้วแล้วก็ โอ้โห เปราะหมดแล้วนะครับบีบนิดหน่อยนี่ พังหมดเลยเห็นปะ โซนเน็กใช้ไม่ได้ไปทิ้ง ไม่ได้มีประโยชน์กับเราเลย นะครับหลังจากที่เราเดินออกไปสำรวจดู รอบๆริมฝั่งเกาะนะฮะเราก็ไปดูขยะมากมายเลยแต่แต่ละอย่างนี่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เรามาดูสิ่งที่เราหาได้แล้วคิดว่าอาจจะมีประโยชน์นะกับเราก็คือนี่นะครับ อาจจะเป็นปลากระป๋องนะที่ผมคิดไว้ ภายนอก น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะมันก็เลย ไม่ขึ้นสนิมนะเพราะว่าปกติเหล็กที่อยู่ที่เนี่ยมันขึ้นสนิมหมดเลยแต่นี่น่ะเป็นอลูมิเนียม นะมันก็เลยไม่ขึ้นสนิมนะเป็นของฝรั่งของฝั่งยุโรปแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรนะเรามาดูข้างในด้วยกันมะผมจะลองแกะให้ทุกคนดูนะว่ามันคืออะไรนะครับไปแกะดูด้วยกัน มาแกะดูไปด้วยกันว่ามันคืออะไร เอา หลุดละอันนี้พังไปละทิ้ง ต้องใช้มีดผมเตรียมมีดมาละ แกะง่ายอยู่ มันเน่าแล้วครับทุกคน ข้างในคือฮอทดอกนะครับ คนดูนี่คือฮอทดอกนะครับ แต่เป็นฮอทดอกที่เสียแล้วกลิ่นเหม็นมากทุกคน ไม่น่าจะกินได้แล้วนะครับ เนี่ย มีแต่น้ำเน่าเฮ้ยยังไม่เสียทุกคนแต่ผมว่าผมไม่กล้ากินอ่ะกลิ่นมันดูแบบแย่มากเลยมาดูให้ชัดๆกันนี่ครับ มันคือฮอทดอกที่ตกอยู่ริมฝั่งนะน่าจะลงมาจากเรือประมงอะไรหรือว่าสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นอาหารอัดกระป๋อง ข้างใน มันเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเอาสักชิ้นให้ทุกคนได้ดูกัน นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับฮอทดอก ข้างในเป็นฮอทดอก แต่ว่า น่าจะกินไม่ได้ละ ผมไม่กล้ากินให้ทุกคนดูนะครับโอ้โห แต่ถ้าหากว่าในสถานการณ์เอาชีวิตรอดจริงๆผมว่าบางคนอาจจะกินก็ได้แต่ผมขอไม่กินนะฮะวันนี้ หน้าตาไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นี่ ของที่เราเจอวันนี้เป็นฮอทดอก กลิ่นก็ยังไม่แย่มากนะแต่อายุน่าจะนานแล้วมีวันที่ผลิตไหมเนี่ยไม่น่าจะมีวันที่ผลิตนะแต่เราไปเจอได้ไงเนี่ยฮอทดอก สุดยอด ไม่น่าเชื่อว่าเราไปเจอ เนาะ โห อันนั้นคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากอะแค่อยากจะพาทุกคนไปเดินหาเล่นๆแต่บังเอิญไปเจอฮอทดอกของคน น่าเป็นฝรั่งนะฝรั่งเขาทำตกไว้นะ คนไทยไม่น่ามี นะกลิ่นก็ยังไม่ได้เหม็นเน่ามากเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอาจารย์ซันขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไปแล้ว